สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดเม้นชาวเน็ตหลังเพื่อนสนิทแฉแชททักไลน์ไปหาแตงโมแล้วมีคนตอบเป็นประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากบนโลกโซเชียลหลังจากที่มีมือปริศนาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดียของนักแสดงสาวแตงโมนิดาทั้งโพสต์ภาพบนโทรศัพท์และยังเข้าถึงแชทไลน์ได้อีกทำให้หลายๆคนคาดเดาว่ามือปริศนารายนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ถือโทรศัพท์ของแตงโมไว้อย่างแน่นอนล่าสุดพุดเดิ้ลเพื่อนสนิทของแตงโมได้ออกมาโพสต์เผยว่าตนเองอยากรู้ว่าใครเป็นคนใช้โทรศัพท์ของแตงโมอยู่จึงได้ทำการทักไปและปรากฏว่ามีคนตอบกลับมาจริงๆทำเอาเจ้าตัวถึงกับงงหนักมากเลยทีเดียวพร้อมวอนว่าอย่าปั่นถ้าหากจะช่วยก็ให้ออกมาเลยโดยเจ้าตัวได้บอกว่าด้วยความที่อยากรู้ว่าใครเล่นไลน์ของแตงโมเลยลองทักไปสรุปมีคนตอบคือถ้าจะช่วยก็ออกมาเลยพูดออกมาเลยแต่อย่าปั่นอย่าสร้างสถานการณ์มันทำให้คนเข้าใจผิดอย่าเอาความรู้สึกของคนมาเล่นทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวอาทิได้รหัสไลน์ไปด้วยหรอแสดงว่าไม่ใช่เฉพาะรหัส iCloud แล้วสิอีกท่านบอกว่าจะมาใครก็ได้อะไรไม่ใช่เรื่องเด็กม.ต้นทะเลาะกันเรื่องคอขาดบาดตายชีวิตคนขึ้นโรงขึ้นศาลสติอีกท่านบอกว่าสมมุติเป็นพี่แตงโมจริงๆนี่คือแบบพีคโคตรพีคเลยนะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ